สวัสดีค่ะทุกคน มนจากช่องสรรหามาทำนะคะ วันนี้มนกำลังจะไปฉีดวัคซีนเข็มแรก ถึงแล้วนะคะทุกคนเซ็นทรัลอีสต์วิลล์จุดที่เราจะมาฉีดวัคซีน ทุกคนตอนนี้นะคะ มนมาถึงที่ห้างเซ็นทรัลอีสต์วิลล์แล้วนะคะ ก็เดี๋ยวไปหาที่ฉีดวัคซีนกัน คือเข้ามาในห้างอ่ะเขาเปิดให้จอดรถแค่โซนนี้โซนเดียวเข้ามาคือแบบโล่งมากแล้วก็มีความน่ากลัวอยู่หน่อยๆนะคะ ตอนนี้ก็มีความตื่นเต้น ไม่ได้ตื่นเต้นนะคะ ก็จะมีความกังวลนิดนึง กังวลเกี่ยวกับเอฟเฟกต์ที่จะตามมานะคะ นี่ก่อนออกไปก็ใส่แมส2ชั้นเลยค่ะทุกคนนี่ค่ะ เพื่อความปลอดภัย ไปข้างในกันค่ะ จากที่เราจอดรถนะคะ เราก็เดินมาไกลมาก ตอนนี้เรามาถึงแล้วเรียบร้อย โอ้ย เดินอีกค่ะ ยังไม่ถึงทางเข้า <sighs> เหนื่อย ที่เนี่ยเขาจะจัดเป็นจุดๆนะคะ จะมีทั้งหมด 5 จุดด้วยกัน จุดแรกเนี่ยก็เป็นจุดที่สำหรับการลงทะเบียน แล้วก็เซ็นยินยอมการฉีดวัคซีนนะคะ แล้วเราก็เดินไปตามจุดแต่ละจุดเลยค่ะ เสร็จแล้วแป๊บเดียวฉีดเสร็จแล้วนะคะ พอจุดที่ 5 จุดสุดท้ายค่ะ ตรงนี้จะเป็นจุดสังเกตอาการนะคะ หลังจากฉีดแล้วเราจะสังเกตอาการ 30 นาที ถ้าไม่มีอาการใดๆนะคะ เขาก็จะให้เรากลับบ้านได้ค่ะ ฉีดแล้ว
เป็นยังไงบ้าง
เรียบร้อย ยังไม่รู้สึกอะไร โชว์ ทุกคนตอนนี้นะคะ มนฉีดวัคซีนมาแล้วเรียบร้อย ที่แขนนะคะ ด้านซ้าย รอพัก สังเกตอาการ 30 นาทีนะคะ คนค่อนข้าง ทุกคนตอนนี้นะคะ มนกลับมาถึงบ้านเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้อาการเริ่มต้นนะคะ ก็จะเริ่มแบบปวดๆบริเวณที่ฉีดไปนะคะ เวลายกแขนนะมันจะแบบเจ็บๆปวดๆอยู่ตรงนี้นะคะ แต่อาการอย่างอื่นก็ยังไม่มีอะไรนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวจะกินยาพาราแล้วก็นอนสักตื่นนึง ที่นี่นะคะมนไปฉีดอะคือดีมากเลยเขาบริการดีมาก แต่ละจุดก็คือเป็นระเบียบเรียบร้อย แล้วคนก็ไม่เยอะมากนะคะ ก็สะดวกดี แต่ห้างคือร้างมากทุกคน เพราะว่าห้างปิดหมดนะคะ เปิดโซนเดียวก็คือโซนที่เป็นซุปเปอร์ ตอนนี้เดี๋ยวขอกินยาแล้วก็นอนก่อน อาการเป็นยังไงเดี๋ยวมนจะมาอัปเดตให้ทุกคนฟังอีกทีนึงค่ะ ทุกคนคะตอนนี้ถึงเวลาที่จะต้องมาอัปเดตอาการหลังจากฉีดวัคซีนไปแล้วเรียบร้อยนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 48 ชั่วโมงกว่าๆแล้วนะคะ เพราะมนโพสต์ไปว่าฉีดวัคซีนก็มีคำถามเข้ามาเยอะมากนะคะ ว่าฉีดที่ไหนอะไรยังไงก็มาสรุปให้ฟังนะคะ มาลุ้นกันว่าอาการของมนเป็นยังไงนะคะ ก็คือในรอบนี้ค่ะมนไปฉีดวัคซีนแอสตราเซเนกานะคะ เข็มที่1นะคะ ที่มนลงทะเบียนไปก็คือเป็นลงทะเบียนกับไทยร่วมใจนะคะ ลงไว้ตั้งแต่เดือนพฤษภาแล้วจริงๆแล้วจะเป็นคิวฉีดเดือนมิถุนายนนะคะ แต่ว่าเขาก็มีการเลื่อนมาเรื่อยๆ เพิ่งจะได้ฉีดในเดือนนี้เองนะคะ สถานที่ที่มนไปฉีดนะคะ ก็จะเป็นที่เซ็นทรัลอีสต์วิลล์ค่ะ หลังจากที่ฉีดไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เอฟเฟกต์หรือว่าผลข้างเคียงสำหรับมนนะคะ จะบอกว่าแทบจะไม่มีเลยค่ะทุกคนแปลกมาก อาการที่มนมีนะคะก็คือจะปวดแขนข้างที่ฉีดนะคะ จะปวดกล้ามเนื้อข้างนี้เวลายกไปก็จะเจ็บๆหน่อย อันนี้ผ่านมา2วันแล้วแต่ก็เจ็บแค่เล็กน้อยเท่านั้นนะคะ แล้วอาการอีกอย่างหนึ่งก็คือหิวบ่อยค่ะทุกคน หิวรุนแรงมาก แบบหิวแล้วต้องกินเดี๋ยวนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ หิวมากกว่าปกติอะค่ะ เพราะปกติถ้าหิวหิวเนี่ยมนก็สามารถทนได้ แต่หลังฉีดวัคซีนมาแล้วก็คือทนไม่ได้เลยหิวต้องกินเลย อย่างรอบนี้มนไปฉีดมาพร้อมกัน2คนนะคะ มนไม่มีอาการ แต่ว่าอีกคนนึงคืออาการมาครบทุกอย่างเลยค่ะทุกคน ทั้งปวดหัว เป็นไข้ หนาวสั่นนะคะ เป็นถึง2วันด้วยกันเลยกว่าจะหายสนิทนะคะ ตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้ว ก็คือหลังจากที่เราฉีดวัคซีนมาเรียบร้อยอะค่ะ คำแนะนำก็คือเขาให้ดื่มน้ำเยอะๆนะคะ ดื่มไปเลยวันละ2ลิตรนะคะ ถ้าสมมุติว่ามีอาการปวดหัวหรือว่าเป็นไข้เนี่ย ก็ให้กินยาพาราไปค่ะ ส่วนเข็มที่2ที่มนจะต้องไปฉีดนะคะ ก็คือเดือน ตุลาคมนู่นเลยค่ะทุกคนนานมากนะคะสำหรับคนที่ฉีดแล้วนะคะ ยังไงก็ต้องดูแลตัวเองอยู่เหมือนเดิม เพราะว่าวัคซีนเนี่ยเขาไม่สามารถกันการติดโควิดได้ 100% แต่ว่าก็หลังจากที่เราฉีดก็สามารถป้องกันอาการที่รุนแรงถ้าเราติดเชื้อโควิด ก็แนะนำว่าก็ยังต้องดูแลตัวเองดีๆเหมือนเดิม ใส่แมสล้างมือด้วยแอลกอฮอล์ล้างมือบ่อยๆอะไรอย่างนี้นะคะ เวลาออกไปนอกบ้านก็พยายามเลี่ยงคน หรือว่าช่วงนี้คนติดเชื้อเยอะมากนะคะ เลี่ยงได้ก็เลี่ยงก่อนเลยในการออกจากบ้านนะคะ ใครที่ชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ฝากกดติดตามนะคะ ทั้งใน Facebook แล้วก็ YouTube ด้วย ถ้าติดตามใน YouTube นะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยกิ้งๆนะคะ เวลาที่มันลงคลิปใหม่ๆจะได้แจ้งเตือนค่ะ ใครอยากให้มลทำคลิปอะไรนะคะ ก็มาคอมเมนต์กันได้ หรือใครฉีดตัวไหนมีอาการยังไงก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ค่ะ วันนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ เฮ้ย ขึ้นมาก็เพี้ยนเลย <laughs> เอาไว้